เพชรเม็ดงาม นางเอกลุคไฮโซ เผยข่าวดีขออยู่ช่อง 7 ตลอดชีวิต มีละครออกมาให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง ไม่ทำให้แฟนคลับต้องคิดถึงเลย สำหรับแคท ซอนญ่า สิงหะ โดยเมื่อไม่กี่วันก่อนแคทได้เดินทางมาร่วมงานฉลองวันเกิดครบรอบ 56 ปีของช่อง 7 งานนี้แคทได้เผยเรื่องราวดีๆ ผ่านสื่อว่าความทรงจำมีทุกรูปแบบ ก่อนหน้านี้มีคนถามว่าพี่แคทพี่แคทไม่ไปไหนแล้วใช่ไหมคะ แคทไม่ไปแล้วค่ะ ขออยู่ที่นี่ตลอดชีวิต พิธีกรอวยพรแฟนๆ ช่อง 7 HD แคท ขอเป็นกำลังใจ ขอเป็นความสุขเป็นรอยยิ้ม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับพวกเราแบบนี้ตลอดไป แบบนี้รักนะคะ สำหรับแคท ซอนญ่า เริ่มเข้าวงการบันเทิง โดยเป็นศิลปินคู่จากค่ายเพลงกามิกาเซ่ แคทแพท ประกอบไปด้วยสมาชิก2คน คือเธอและแพท พีรญา สิงหะ ในปี 2556 เธอได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับทางช่อง 7 HD และมีผลงานละครเรื่องแรกคือหัตถาครองพิภพ